วิ่งแต่เช้าวิ่งแต่เช้า มันเหนื่อยแล้วลูกมันร้อนอากาศมันร้อนลูก เดี๋ยวก็ไปเป่าพัดลมอีกอ่ะ เดี๋ยวก็ไปขอพัดลมยายอีกล่ะ ไปไปเล่นตรงโน้นหน่ะมันถึงไม่ร้อนลูกไป เรียบร้อยโดนรุมแล้วเรียบร้อย ว้ายทำกันแรงเด้อลูกเด้อ <laughs> เพื่อนโดนรุมนะครับทุกคน เอาละสิเอาละสิ ไม่ได้จัดการพี่แว่นแล้ว เอาละจะวิ่งละจะวิ่งละ <laughs> มันคือความสุขของเด็กน้อยขาสั้นหลังอันอ่านตัวนี้นี่เอง <laughs> นั่นแหละลิ้นห้อยแล้วนะพี่แว่นเลิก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  หืม วิ่งอ้อมรถอยู่นี่แหละอ่ะ ไปละไปโน่นละ <laughs> ชนชนชนโห เร็วสุด ไหนวะ อยู่นี่เอง เอาละเอาละฝ่ายแดงกับฝ่ายขาวฝ่ายแดงกับฝ่ายขาวฝ่ายแดงกับโจร <laughs> ฝ่ายขาวงาบงาบงาบเดี๋ยวก็ตีกันจริงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ตีกันจริงๆ โห พี่แว่นเลิกแล้วลูกพอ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  มันร้อนลูกมันร้อน อากาศมันร้อนเดี๋ยวมันก็ช็อกอ่ะ โอ้ โห โอ้โห โอ้ย พอแล้วลูกพี่แว่นขา ไม่อยากให้วิ่งอ่ะมันอากาศมันร้อนอ่ะลูก อากาศมันร้อนมากอ่ะโอ้ยเหมือนฝนจะตกเลย พายุจะมาหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เห็นก็บอกว่าที่อุบลก็จะมีพายุมานะ ไปไหนอะครับ ไปไหนอะครับรูปหล่อ ป๊าป๊าจะไม่อยู่บ้านสองวันนะลูก เสาร์อาทิตย์นะ หนูอย่าดื้อกับยายเด้อ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศข้างหลังบ้านกันนะครับ เหมือนฝุ่น เหมือนฝนจะตกเลยครับทุกคน ลมมาแล้ว ลมเย็นแล้ว โอชิงกระช่องเหรอลูกเอาพี่แว่นมันวิ่งหาหนูคนเดียวอยู่โน่นอ่ะ หนูมาเข้าห้องน้ำแล้วพี่คือวิ่งอยู่โน่นเหรอ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันร้อนพอแล้วไม่ได้ขา วิ่งอย่างเดียวเลย เอาโอ้เลิกวิ่งแล้วเหรอครับ เลิกวิ่งแล้วเหรอครับ โอ้ก็ไม่วิ่งแล้วล่ะโอ้ก็เหนื่อยแล้วโอ้ก็จะมานอนนะ โอ้จะมาเล่นกองทรายดีกว่าแล้วโอ้ไม่อยากวิ่งแล้วหรอก โอ้ ไหนดูสิ ผัดขนเสร็จแล้วขนเป็นยังไงบ้างดูสิ โห ขนสวยเลยเชียว หลังจากผัดขนเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห รูปหล่อแท้ล่ะฮะ คือรูปหล่อแท้ล่ะ โอ้ก็หล่ออยู่แล้วล่ะป๊าป๊าเลย อ้าวยังไม่หยุดอีก เลิกวิ่งลูก มันเหนื่อยแล้วมันหอบอะ มันร้อนนะอากาศมันร้อนนะ โอ้ยังไม่ไม่วิ่งแล้วอ่ะพี่ว่าเหรอโอ้ก็เหนื่อยแล้วล่ะ เออนอนลงลูกนอนกับน้อง นอนลงกับน้องเร็ว แม่นขา เมียนอยู่ชื่อว่าเป็นนะป๊าป๊าโอ้ โอ้ <laughs> ลูกกำลังจะนอนเหรอ โอ้ไม่ดีก็กวนเหรอ ไม่ดีพอแล้วลูกพอแล้วค่ะ ลูกจะนอนแล้วค่ะ อ๋อเมียนโอ้มาแม่โอ้โอ้โอ้มาแม่โอ้โอ้โอ้มันมวนได้เล่นน้ำเมดิกสองคนอ่ะโอ้ต้องมาเล่นน้ำกัน <laughs> ดูสิโอ้ไม่อยากเล่นเหรอลูก โอ้ก็เหนื่อยแล้วโอ้ก็อยากหยุดเหรอโอ้หนีดีกว่า <laughs> โอ้มันไปแล้ว เอากวนน้องแล้วตัวเองมานั่ง ไม่ดีพอลูกพอพอพอลูกลิ้นห้อยแล้วค่ะ โอ้ก็ไปโดนแล้วนะครับทุกคนโอ้ไม่อยากเล่นแล้วโอ้เหนื่อย <laughs> ดูสิจะมาหรือเปล่า เอามาหรือเปล่า แม่ลูกคู่นี้นี่ มันแสบมากนะดูนะก็เล่นอะไรกันนะ เอ๊ะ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 ดูดิ จบไปละไปละหนึ่งไปละหนึ่ง เล่นอะไรกันนะอันไหนอันไหน เออ ดูเล่นนะเดี๋ยวมันก็วิ่งตกท่อนะลูก มันมีท่อแล้วนะมันมีเดี๋ยวมันไปขุดลงของตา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 จะดู โอ้ก็จะขุดลงเลยโอ้จะช่วยตาตาฝังตรงนั้นไว้ละ <laughs> อ้วนเอ้ย ฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ โอ้ยตกทอซะเนาะ ตกหลุมซะเนาะ ขึ้นไปทำไมล่ะจอบยิ่งเยอะอยู่ตรงนั้นน่ะ ดูนะดูนะทำไปเด้อ ตกลงไปนี่หนูขึ้นไม่ได้แล้วหนูขาสั้นๆน่ะ โอ้ครับ มันจะตก เออทำไปเด้อ ปล่อยบ่เอาเจ้าขึ้นเด้ออ๋อ มันจะตกอะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกอีหลีเด้อ อุ้ย อุ้ย ขึ้นมาโอ้ยดินมันลงไปของตาตาหมดแล้ว อุ้ยอุ้ยขึ้นมาเดี๋ยวนี้ โอ้ สมาดื้อทนอมูเจ้านี่นอ โอ้เปล่าดื้อสักหน่อยโอ้ก็อยากไปข้ามไปฝั่งโน้นล่ะ เวียนแค่เหรียญที่เชื่อบ้านเป็นดื้อ เดี๋ยวมันก็โดนจอบหรอก ไปไหม ไป ไปเร็วๆ ไปเร็วเสียงอะไร ไปดูก่อน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวป้าป้าจะไปทำงานแล้ว ไม่เจอกันสองวันนะลูกอยู่กับยายเด้อ อยู่กับยายอยู่กับเปิ้ลๆนะลูกเด้อ ห้ามดื้อนะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะคนสวยนี่ คนสวยเข้าใจไหมคะคนสวย เวียนกับเมื่อยเวียนไม่อยากเล่นนะบ่โอ้ก็ยังอยากเล่นอยู่อะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ แม่นเหนื่อยละไม่อยากเล่นละ